เอาละครับท่านผู้ชมครับไปกันอีกเรื่องครับตำรวจเชียงใหม่นะครับได้มีการรวบตัวนะครับโจรใส่เสื้อนะครับต้องบอกว่าใส่สูทนะครับแต่งตัวเนี่ยหล่อเลยตะเวนลักทรัพย์นะครับแล้วก็งัดตู้บริจาคเงินในวัดนะครับรับสารภาพครับว่าได้เงินไปเนี่ยนะหาเงินไปเนี่ยนะครับเพื่อทำการแทงนะครับพนันออนไลน์นะครับแล้วก็ใช้ส่วนตัวนะครับตรวจสอบประวัตินะครับพบว่ามีหมายจับนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีชิงทรัพย์ข่มขืนทำร้ายร่างกายนะครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ช้างเผือกนะครับได้รับแจ้งจากนายบารมีอโศกพิทักษ์รัตนะนะครับกรรมการฝ่ายกฎหมายครับของวัดสันติธรรมนะครับในตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ว่าอย่างนี้ครับว่าเมื่อวันที่3กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณสัก 10:15 น.เนี่ยได้มีคนร้ายเนี่ยนะครับเป็นชายเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะครับพระธาตุนะครับของบูรพาจารย์ของวัดนะครับสันติธรรมและได้ก่อเหตุงัดตู้บริจาคจำนวนทั้งหมด2ตู้ได้ทรัพย์สินนะครับเป็นเงินสดไปจำนวนหนึ่งนะครับจึงได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะครับโดยมีการนำหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของทางวัดเนี่ยสามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้ไว้ได้อย่างชัดเจนโดยมานะครับนี่ต้องบอกว่าแต่งตัวเนี่ยมาแบบดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสวมชุดนะครับสูทสีดำกางเกงขายาวสีดำรองเท้าผ้าใบก็สีดำแถมยังมีนะครับหน้ากากอนามัยเนี่ยนะสีดำอีกด้วยและได้เดินเข้ามาภายในวัดหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ช้างเผือกเนี่ยจึงได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและก็สืบสวนติดตามคนร้ายที่ก่อคดีก่อเหตุนะครับเรื่อยมาจนกระทั่งครับวันที่10กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบทราบว่าคนร้ายรายนี้ที่เข้าไปลักทรัพย์ในตู้บริจาคเงินนะครับในวัดสันติธรรมเนี่ยแอบมาอยู่ที่หอพักนะครับลินลดานะครับในบริเวณถนนช้างเผือกตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการตรวจสอบนะครับขณะที่กำลังตรวจสอบนะครับกับเจ้าของหอพักนะครับก็มีชายครับคนหนึ่งเดินออกมาจากลิฟต์ของหอพักและกำลังจะเดินออกไปข้างนอกหอพักนั่นเองซึ่งนายต้องบอกว่าตำรวจเนี่ยสังเกตนะครับในเขาเรียกว่าตำหนิรูปพรรณสันฐานตรงกับคนร้ายที่เข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์นะครับงัดตู้บริจาคเงินนะครับของวัดสันติธรรมที่เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจึงได้แสดงตัวและก็แจ้งความประสงค์ให้ทราบนะครับเบื้องต้นนะครับนาย นะแหมชื่อเหลือกินเลยครับณลิชาตินะครับหรือนายไผ่เนี่ยยอมรับสารภาพครับว่าเป็นชายที่ปรากฏตามสำเนาภาพถ่ายนะครับจากกล้องวงจรปิดของวัดสันติธรรมนะครับซึ่งเกิดเหตุนะครับซึ่งตนเองเนี่ยกำลังนะครับก่อเหตุลักทรัพย์จากตู้บริจาคของวัดได้เงินสดไปเนี่ยจำนวนทั้งหมดเนี่ย 1,800 บาทนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาที่พักนะครับแล้วก็แม่พอได้เงินมาก็นำไปเล่นพนันออนไลน์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจึงได้มีการควบคุมตัวนายไผ่นะครับมาแม่พออย่างนั้นก็ไม่พอครับนะต้องพานายไผ่เนี่ยพาไปตรวจห้องพักนะครับที่ห้องหมายเลข 406 นะครับซึ่งเป็นห้องพักของนายไผ่จากการตรวจนะครับค้นก็พบของกลางภายในห้องพักรวมถึงนะครับมีการตรวจยึดและก็ส่งพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อประกอบ เขาเรียกสำนวนคดีนะครับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในสถานบูชานะครับสาธารณะแล้วก็แจ้งด้วยว่าแม่มีการจะขยายผลในการจับกุมนายไผ่ว่าก็รับสารภาพว่าก่อนหน้านี้นะครับตนเองเนี่ยก็เคยเข้าไปลักทรัพย์นะครับตามตู้บริจาคของวัดต่างๆในตัวเมืองเชียงใหม่มาแล้วนะครับประมาณสัก20 ครั้งนะครับจากการตรวจสอบประวัตินายไผ่ผู้ต้องหานะครับเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดชลบุรีในฐานความผิดชิงทรัพย์ข่มขืนกระทำชำเราโดยนะครับขู่เข็นด้วยประการใดๆนะครับเพื่อและก็ใช้กำลังประทุษร้ายโดยให้ผู้อื่นนั้นนะครับอยู่ในสภาวะไม่สามารถที่จะขัดขืนได้และก็มีการบุกรุกนะครับเคหสถานโดยน่าทำแม่เขาเรียกว่ากำลังนะครับ แหมนี่ต้องบอกว่าก่อเหตุทั้งมีหมายจับด้วยนะครับแล้วก็มาต่อที่เชียงใหม่แล้วก็เนี่ยครับท่านผู้ชมครับเข้าไปเนี่ยโอ้โหดูนะวิธีการแล้วมาแบบผมบอกตรงๆเลยว่าแม่นึกว่าผู้ดีมาจากไหนนะครับใส่สูทแต่ไม่ผูกไทนะครับมีการใส่แมสปิดบังใบหน้าทั้งหมดเลยดำสนิทครับแต่ว่าสุดท้ายไปไม่รอดนะครับพอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแกะจากกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ไล่ตามลายไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งพบว่านายไผ่เนี่ยมาพักนะครับที่หอพักนะครับริม ลัดดานะครับจึงทำการเข้าไปตรวจสอบขณะที่ตรวจสอบนะคนร้ายรายนี้ก็คือนายไผ่กำลังลงจากห้องพักแล้วก็ออกจากลิฟต์มาแม่พอดูรูปพรรณสันฐานแล้วผลปรากฏว่าตรงเท่านั้นแหละครับพอแสดงตนเจ้าตัวยอมรับสารภาพทันทีครับ